เช้านี้นะฮะเราจะออกไปตามล่าทวงคืน iPad ของเราที่อียิปต์นะทุกคนหลังจากที่เราลืมไว้เมื่อคืนนะฮะทุกคนซึ่งตอนนี้มือผมสั่นมาก <laughs> ผม เราเพิ่งรู้ตัวทุกคนมันผ่านไปเกือบวันหนึ่งแล้วอะที่เราเช็คเอาท์ออกมานะ
نسيناه هناك، مش عارف انتوا اخدتوها ولا مش عارف بقى، فاهم؟
บอกว่าตอนนี้เราดูในตำแหน่งอยู่ที่โรงแรมอีก อ้าวตัดสายอ่ะ
เกิดจากความรักความศรัทธามาประสานกัน เกิดเป็นความฝัน บนเส้น
ทุกคนครับคือผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมลืม iPad ไว้ที่โรงแรมที่อียิปต์ครับทุกคน แล้วแบบเครียดมากเลยทุกคนผมลองเช็คในในในตำแหน่งเนี่ยทุกคนมันขึ้นว่าอยู่ที่โรงแรมที่เราอยู่อีกนะแต่ผมไม่รู้ว่า มันเป็นตำแหน่งปัจจุบันหรือเปล่าหรือมันเป็นตำแหน่งของแบบของเมื่อเช้าอีกกัน ซึ่งตอนนี้มือผมสั่นมาก <laughs> ผม เราเพิ่งรู้ตัวทุกคนมันผ่านไปเกือบวันหนึ่งแล้วอะที่เราเช็คเอาท์ออกมานะ เดี๋ยวเราจะโทรไปเบเบมีเบอร์ใช่ไหม
อ๋อมีมีมีครับผม
มีเบอร์ใช่ไหม
มีมี
ตอนนี้ทำตัวไม่ถูกเดี๋ยวเราโทรหาเขา
غرفة.
تمام.
آه، الغرفة اتنين واحد صفر.
مئتين وعشرة تمام.
أيوه ميتين وعشرة. والايباد ده يعني نسيناه هناك، مش عارف انتوا اخدتوها ولا مش عارف بقى، فاهم؟
طب دقيقة واحدة كده.
تمام.
طب هو فين الناس اللي معاك؟ الجست صاحب الآيباد فين؟
آه، صاحب الآيباد معايا.
طب دقيقة واحدة.
تمام.
มี
استنى،
มี
เขาจะไปดู
นะ
เขาจะไปดู
ก็จะไปดูให้อ่ะ บอกว่าตอนนี้เราดูในตำแหน่งอยู่ที่โรงแรมอีก เอาตัดสายอ่ะพักสาย
Mungkin saya mungkin saya.
พักสาย
พักพัก
คือคือเขายังไม่บอกนะว่ามีหรือไม่มี
อืมเขาจะไปดูเขาบอกว่าจะไปดู
แต่ตามหลักก็ต้องเช็คเขาน่าจะมีคนเข้านะวันนี้
เออ
คือตอนนี้นะฮะ
الو.
أيوه.
آه يا فندم موجود تمام.
มีมีมี
أده.
มีใช่ไหม
تمام.
งั้นเราจะไปเอาตอนไหนอะ
أنا
อ่าอ่า datang besok.
ماشي، بكره هنروح ناخده، ماشي.
ماشي، تنور يا باشا في أي وقت.
بس آه، معلش بقى، عينه كويس، تمام.
ดึกเกินแล้ว ยังมีทุกคน
عينه كويس، عينه كويس إزاي؟
ผมลืม iPad ที่อียิปต์
لا لا يعني.
ที่โรงแรม สองพัน นั่นน่ะ
آه، تمام.
ให้เขาเก็บไว้ก่อนนะ
تمام. ماشي.
ทุกคน ใจหาย คือเรามาถึงที่พักใช่ไหมเรากลับมาจากเที่ยวทั้งวันวันเนี้ยแล้วเราเปิดกระเป๋าจะเล่น iPad แล้วแบบเอ๊ะอยู่ไหนวะ
iPad وأنا.
iPad อยู่ไหนวะผมก็ลองเช็คในตำแหน่งของเนี่ยมันอยู่ที่กีซ่าแล้วผมดูตำแหน่งเนี่ยมันยังอยู่ที่โรงแรมนั้น คือผมก็ไม่กังวลนะคือถ้ามีคนแบบเจอแล้วคนเอาไปแล้วอ่ะมันจะต้องขยับเว้ยแต่นี่คือมันยังอยู่ที่โรงแรมนั้น
อืม อืม
ผมก็เลยมันคิดว่าน่าจะมีแหละ ก็เลยโทรถามแล้วแบบ ยังอยู่แล้วจะไปเอาพวกนี้อ่ะ
ดีใจ
เออพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ Sorry จริงๆเลย
เสียเวลาอีกนั่งรถไปกลับ
หนึ่งชั่วโมงอ่ะสองหนึ่งชั่วโมงครึ่งอ่ะ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วค่าค่ารถอีกประมาณสองร้อย
เออ
สองร้อยไปกลับ
เออ
ไม่เป็นไร
ยอม
ยอมว่าว่าความผิดผมเองไงคือถ้าใครดูในคลิปที่แล้วอ่ะเรามีการทดลองใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi
ใช่
ผมลองมือถือผมผมลอง iPad เราก็เลยหยิบ iPad ออกมาไง
เออแล้วก็ลืม
ปกติไม่เคยเล่น iPad เลยนะ
แต่ว่าก่อนที่ออกผมบอกแล้วไงเลือกอะไรไหมจำได้ไหม
ไม่ลืมเราลืมด้วยซ้ำว่าเราเอา iPad ออกเพราะว่าเราแค่เอามาเช็ค Wi-Fi
ดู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 ให้เดียวบอกบอกบอกซะแล้วว่าดูให้ดีนะดูให้ดีว่าเลยจะเลือกเลือกอะไรไหม
อ่าเดี๋ยว ก็ไม่เห็นนะ ก็เลยบอกว่าไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีอะไร
นะ
แล้วมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ดิ
แต่นั่นแหละ
แต่เขาบอกว่ามีอ้าวยังไงวะ
แต่ดีแต่ดีที่ซบจำได้แล้วก็เราโทรไปถาม
โอเคเดี๋ยวไปไปดูพรุ่งนี้กัน
เสียเวลาด้วยพวกนี้ iPad ผมฮะทุกคนแต่เขาบอกเขาบอกว่ามาไหนเมื่อกี้
อืม
เขาบอกว่าประมาณไหนเมื่อกี้
เขาบอกว่ายังอยู่ในในห้องเนี่ยนะเขาจะเก็บให้แล้วก็ไปรับพรุ่งนี้ได้
อ๋อ โอเค ทำดีแล้วทุกคน
อับดุลลาห์
iPad มูลค่า สามหมื่น คือ iPad น่ะ สองหมื่นห้าพัน แต่ไอปากกามันอ่ะ ห้าพัน ก็ สามหมื่น นะ
เละเลย
แล้วปากกาผมซื้อแม่ยังด่าเลยปากกาอะไรตั้ง
นี่ถ้า
ห้าพัน
นี่ถ้าสมมติว่าหาไม่ได้คือนอนไม่หลับแน่เลยคืนนี้
นั่นไม่หลับแน่สามหมื่นนี่เยอะนะ
เยอะ
เออ
นี่ละโอเคเออแต่แต่จะว่าไปจะว่าไปถ้าถ้าไม่เจอนอนไม่หลับจริงนะคืนนี้
เออ
ต้องออกไปตามหา แต่นี่เราเจอแล้วก็คืออ่ะพรุ่งนี้แล้วกันเพราะวันนี้ดึกมากแล้ว เราดูพรุ่งนี้ฮะทุกคน เช้านี้นะฮะเราจะออกไปตามล่าทวงคืน iPad ของเราที่อียิปต์นะทุกคนหลังจากที่เราลืมไว้เมื่อคืนนะฮะทุกคนก็ตื่นมาเนี่ยเราก็มีเช็คอีกรอบหนึ่งว่า iPad มีการเคลื่อนที่ไหมปรากฏว่าก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละทุกคนแต่ว่านั่นแหละผมก็ยังก็ยังคงไม่สบายใจยังคงตื่นเต้นอยู่ว่าเราจะได้คืนไหม คือเจ้าของโรงแรมเขารับปากแล้วแหละแต่นั่นแหละกลัวกลัวอยู่ดี <laughs> เป็นตีนเป็นตีน
น่าอย่างเฮีย
อ่ะ ไปเดี๋ยวเรานั่งแท็กซี่ไปฮะทุกคนเสียเวลาแล้วก็เสียเงินฟรีเลย
فالزمالك عنده مشاكل مادية عارف،
อ่ะเข้ามาแล้ว
وعنده مدرب كان موجود ما
จ้าเส
عنده لعيب أجنبي كان موجود تقريبا
โอเคทุกคน
فاشتكى،
คือ
وعنده لعيبة هنا لها فلوس ما خدتهاش فاشتكى.
การที่เราลืมอย่างนี้เนี่ยมันก็เสียเวลาเสียเงินนะเพราะว่าจุดที่ผมลืมอ่ะโรงแรมที่อยู่ใกล้พีระมิดอ่ะมันห่างจากที่นี่ประมาณสี่สิบห้านาทีแล้วแบบ
قدر الظروف. عادل يد قال لك
ไปกลับก็ชั่วโมงครึ่งอ่ะทุกคนนะ
جدول
แล้วค่าใช้จ่ายแท็กซี่อีกไปร้อยหนึ่งกลับร้อยหนึ่งก็
اشمعنى الزمالك اللي هجدول له
สองร้อย ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะทุกคน
هي هنا بتختلف.
ตอนเมื่อวานตอนออกเราไม่ได้เช็คไง คือตอนเนี้ยสถานการณ์ก็คือสบายใจได้อยู่เพราะว่าหนึ่งตำแหน่งอยู่ที่เดิมแล้วก็ พนักงานของโรงแรมก็บอกอยู่ว่ามีแต่ผมก็กังวลเรื่องแบบว่า ที่เขาเห็นอะ iPad อื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือยังไงวะจะบอกไงวะ
لكن يظل الكيان
คือเราไม่ได้ถามว่า iPad เออเขาผมก็ว่าเขาไปเปลี่ยน
iPad.
iPad อะเข้าใจไหม คือ iPad เราอะสีน้ำเงิน เออกลัวแบบพอไปว่าเอ้าทำไม iPad เราสีชมพูอะไรเงี้ยเก็ตปะ เออ คืออาจจะเป็นเหลี่ยมอะไรเงี้ยอันนี้คือเพื่อนบอกมานะ เราก็เลยเออไม่รู้ว่าเพื่อนเพื่อนเขาจะแกล้งให้เรารู้สึกกลัวหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เขาบอกว่ามีนะอย่างนี้ผมก็เลยอ่ะ ก็ยังมีเรื่องไม่สบายใจอยู่ เดี๋ยวมาดูกันถ้าเป็นยังไงทุกคนอีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน ไม่สิประมาณสี่สิบห้านาที เรามาถึงที่พีระมิดแล้วนะแล้วก็โรงแรมเราอยู่นี่ทุกคน ลุ้นว่ะ
الايباد اللي نسيناه امبارح. الايباد.
อ๋อนั่นไง
ใช่ปะ
ใช่
أيوه مئتين وعشرة. ใช่ปะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราเทสดูก็ได้ถ้าเขาไม่เชื่อว่าเราใส่รหัสได้
อ่ะ
ทำไมเนี่ยทำไมจอแตกวะ
มาหน่อย
กูจำรหัสไม่ได้เหมือนกัน โอเค
โอเค
ให้เขาดูว่าเออ
เอ๊ะ
นะนี่จอแตกไงเนี่ย
นั่นน่ะ
มึงเห็นไหม ทำไมจอแตกวะ
เออว่ะ
หรือว่ามันแตกนานแล้ว
ฮะ boleh hadir.
โอเคโอเคบอกเขาขอบคุณว่า
شكرا.
ได้เลยช่วยกันเยอะเลยตลอด
เนี่ย ตายห่า เจอแล้วทุกคน
เนี่ย iPad มีอยู่จริงเว้ยแต่จอแตกว่ะหรือหรือว่ามันแตกนานแล้ววะเห็นวะเห็นรอยไหม
ใช่เหรอ ไม่รู้อ่ะ เออ
ขีดแล้วเนี่ย
ใช่คิดเลย
ปกติเราดูไม่มีนะ
Ada mari dengan ada kat kau ada cik.
แตกตอนไหนวะ
เพราะว่าเขาเขาเขาเช็คแล้วก็เขาตดลงมา
เออ
Boleh hadir kau ya ya dok
เออทำความสะอาดนะพี่
ทำความสะอาดแล้วก็มัน
ทำความสะอาดนะ
เออ
เยอะแยะผ้าห่มอ่ะอาจจะตกตอนนั้นก็ได้
เออ แต่แม่งแตกว่ะจอแตกว่ะจอแตกจริงคือผมไม่ไม่เคยสังเกตว่ะ ไม่ไม่มีว่ะเราเล่นมาสองสามวันนี้นะ
เออ
ถ้ามันแตกเราต้องเห็นสิ
ใช่ใช่
โอเค ไม่รู้ตกตอนไหน มันอาจจะตกตอนที่แบบว่าจัดห้องอ่ะเขาเก็บผ้าอะไรเงี้ยทุกคนเหมือนเขายกผ้าห่มอะไรเงี้ย
เอาออกนะ
เออเอาออกเลย จอแตกนะทุกคน แต่ก็แต่ก็ยังดีที่มันไม่หายอ่ะจอร้าวร้าวใหญ่อยู่นะแบบมันมันขีดยาวเลยทุกคน ก็ ก็โอเค แล้วก็นั่งแท็กซี่กลับมาทุกคนแล้วก็ไปลุยกันต่อนะบอกเลยว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะวันสุดท้ายแล้วที่ผมอยู่ที่นี่น่าจะมีอะไรทำเยอะทุกคนก็น่าจะได้ประมาณสองสามคลิปก็รอรอติดตามแล้วกันนะอัลฮัมดุลิลละที่ iPad ไม่หายนะ แต่ iPad แตก น่าจะเป็นจังหวะที่เขาแบบ จัดห้องอะไรเงี้ยนะแบบ บางทีมันอาจจะซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่มอะไรเงี้ยแล้วพอเขายกมาตกแตกอะไรเงี้ย แต่มันก็ยังดีอะที่มันไม่หายโอเคประมาณนี้ครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
เส้นทางที่เราเดินผ่านมาไกลแสนไกล สิ่งนั้นมันคืออะไร เกิดคำถามขึ้นมาในใจ วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือคำตอบที่ใช่ ฉันเรียกมันว่าความฝันแต่